สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ 26 นะครับเมษายนนะครับ 2563 ครับ วันนี้ก็มีสินค้านะครับ ที่เข้ามาหน้าร้านก็เต็มนะครับ ส่วนมากจะติดจองทั้งหมดแล้วนะครับ ติดจองเกือบทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดแล้ว วันนี้ก็มีขายได้แค่คันเดียวเนาะวันนี้ขายได้แค่คันเดียวนะครับ นอกนั้นที่เข้ามาติดจองหมดแล้วครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเจ้าตัวคูโบต้านะครับ L3608 ครับผม ตัวนี้รถเดิมๆนะครับ ยังไม่ทันได้เก็บสีนะครับ อันนี้ถ้าสภาพนี้นะครับ ยางดี4เส้นนะครับ เปลี่ยนแผ่นราคาให้ใหม่1แผ่นนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 259,000 บาทครับ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผานพวนตาช้าง 225 Heavy นะครับ Heavy Pro นะครับ ตรงนี้นะครับ สีเครื่องมาร์คเครื่องเดิมทุกจุดนะครับ ตัวนี้ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ เคยตัดท่อนมาแล้วนะครับ เคยตัดท่อนมาแล้วนะครับ เคยเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ยางดีทั้ง4เส้นนะครับ หางได้หาง5นะครับ หาง5แต่ว่าถ้าลูกค้านะครับ ซื้อใน ราคาเก็บงานนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ เก็บสีเหมือนคันนี้นะครับ เก็บสีเหมือนคันนี้นะครับ คันข้างๆกันนะครับ อันนี้ลูกค้าจองตั้งแต่ ยังไม่ทันเก็บสีครับพรุ่งนี้ส่งนะครับพรุ่งนี้ส่งเป็นวันจันทร์นะครับ จัดส่งลูกค้าที่อำเภอปาปากนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เก็บสีเก็บงานแบบนี้เลยนะครับ ทำสีใหม่รอบคันนะครับแถมท่อด้วยนะครับ ถ้าจะเอาแบบเดียวกัน 265,000 บาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับดีดีไม่มีรอยยศครับตัวนี้นะครับ ก็พาชมนะครับ สินค้าหน้าร้านนะครับ มีรถของใครบ้าง อันนี้ก็ ขอบคุณนะครับคนที่ FC เรานะครับ โอนมาจองเมื่อวานนะครับ 20,000 เลยนะครับ อันนี้โอนมาจองนะครับ ไปที่แม่ริมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นเหนืออีกแล้วนะครับณัฐแทรกเตอร์ขึ้นเหนืออีกแล้วนะครับ รอเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดครับ รถคันนี้แห้งมากนะครับ 3408 คันนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนไฟตาหน้าเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ สวยมากครับ ลูกค้าท่านใดครับที่สนใจรถแทรกเตอร์มือสองครับก็โทรหาณัฐได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์เดิมนะครับ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 ร้านณัฐแทรกเตอร์มาไม่ยากครับ อยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือติดต่อทางช่องทางทาง Facebook ได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับนอนเน้นไม้อากาศทอฐานนะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์แทรกเตอร์ธรรมดานี่แหละครับทอรอไอกอแทรกเตอร์ก็คอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ ตัวนี้นะครับตัวตัดหญ้าเราก็มีครับหน้าฝนแล้วฝนตกนะครับ ฝนตกช่วงนี้ฝนตกชุบหน่อยนะครับ ลูกค้าท่านใดหาตัวตัดหญ้าครับ ตัวนี้เป็นขนาด 1 เมตรนะครับ ใส่พวก รถปี 24คูโบต้า 14 แรงพวกนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาทนะครับ ตัวตัดหญ้า ส่วนอีกตัวครับเป็นตัว1เมตร20นะครับ ตัวเมตร20ของเรานี้อยู่ที่ราคานะครับ ราคา 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับ ส่วนถัดมาครับจะเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่จอบหมุนนะครับ ฟาร์มาเทคนะครับ สินค้าขายดีของทางร้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รอจัดส่งให้ลูกค้านะครับ หลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่ออเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นโรตารี่สยามโตล่าครับโรตารี่เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 45,000นะครับ เป็นขนาดเมตร60นะครับ ก็จะไล่ราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามรุ่นตามยี่ห้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสนใจชิ้นใดนะครับ ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนคูโบต้า KRT 140 พัทนะครับ เป็นคูโบต้า 14 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็ติดจองไปจังหวัดยโสธรเนาะนะครับ FC เราเหมือนกันนะครับ เร็วๆนี้ครับประมาณวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ ก็จะมีคูโบต้า KRT 140 พัทเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังครับว่ามี ทีมช่างเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อวานมี 49 แรงเข้ามาหนึ่งตัว นะฮะก็เลย เจ้าของเดิมเขาพ่นสี ล้อทองมานะครับ เราจะพ่นสีเดิม นะครับ
สองหลังสามหลัง
เขาพ่นล้อทองมานะครับ เราก็จะพ่นสีขาวคืนนะครับ นี่ครับ จะพ่นสีขาวคืนแบบนี้นะครับ รถสวยครับ เดิมเดิมเลยครับ
ผมติดมือ
รถเดิมเลย นะครับ ดูสีเครื่องครับ
หลังละ400หลังละ200บ่
นะครับ เดิมเลยครับ เดิมทุกจุดครับ ตรงนี้ รถเดิมๆเลยครับ รถสีคานหน้ายังไม่ทันหลุดทันล่อนเลยครับ ลูกค้าครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับหรือนี่ติดจองแล้วนะครับ ติดจองให้ลูกค้าที่ จังหวัดหนองคายเนาะตรงนี้นะครับ ติดจองเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแทรกเตอร์มือสองครับ 091 ครับ 861 1191 วันนี้มีคิวจัดส่งนะครับ เป็นโรตารี่นะครับ สายขอนแก่นนะครับ สายขอนแก่นชัยภูมินะครับ